อาหารที่ อืม อาหารที่เราคิดว่ากิน ได้ในสวีเดน ลองกินอันนี้ เขาเรียกว่า tunnbröd Tunn ก็คือบาง bröd ก็คือขนมปัง ก็คือขนมปังที่บางค่ะก็จะมีแบบ hård tunnbröd หรือว่า mjuka tunnbröd Hård ก็คือ hard เนาะแข็ง ก็คือมันแบบ มันแข็ง มันไม่ใช่แบบนิ่ม หรือกรอบ อันนี้ของ คิดว่าคนไทย กินได้ แล้วก็ ไม่ยากเกินจะลอง เพราะว่าเราเป็นคน ไม่ถูกจริต อืม แต่อาหารฝรั่ง แต่กินแบบเป็น appetizer หรือว่ากินแบบ ให้หายเปรี้ยวปากได้ อย่างอื่นต้องทาเนยก่อน เดี๋ยวนี้ใช้เนยแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า มีประโยชน์ แต่มันเนยด้วยความเป็นเนยแท้มันก็จะไม่ค่อยนิ่ม ก็พี่ฮอซิล อืม มันอร่อยเพราะแบบเหมือนแบบมันเรียกน้ำย่อยอ่ะ มันเรียกแบบน้ำลาย เป็นยี่ห้อนี้ก็ได้ หรือว่ายี่ห้ออีกาคูปวิลเลจอะไรก็ได้นะ ยี่ห้อปลา ก็คือเป็นปลาซิวนั่นเอง ปลาซิวเขาเรียกว่าปลา ลืมว่าปลาอะไร ก็คือคล้ายๆปลาอยู่ในพวกซอสครีมเปรี้ยวจากการหมักดอง เปรี้ยวเค็ม บอกไม่ถูก ก็จะมีไข่ปลา เดี๋ยวต้องอ่านก่อนว่า มีส่วนผสมอะไรมั่ง อืม ส่วนผสมก็จะมี มีน้ำ มีไข่คาเวียร์ มีปลา มีน้ำมันพืช น้ำตาล แล้วก็เขาเรียกว่า gräddfil gräddfil นี่คล้ายพวกโยเกิร์ตอะ น้ำ แล้วก็มีเกลือ ก็มีพวก กิน แต่เราไม่กล้ากินชิ้นใหญ่เพราะว่าเรามันว่ามัน มันเกินไปอ่ะ มันยากเกินจะกิน เราก็เลยต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็วางให้มันกระจายกระจายห่างๆกันหน่อย พอเริ่มกินอันนี้เป็นก็จะกินพวก surströmming เป็น กินไหม
Ja.
เนี่ยเราก็จะวาง อืม อาหารเช้าเขาจะมีคล้ายๆปลาแบบเนี้ย หลากหลายรสหลากหลายการหมัก แล้วแม่ตักกิน ปลาหมักที่เป็น Hur säger man senap på thailändska?
Mustard.
มัสตาร์ด
Engelska.
แม่กินเว้ย ติดต่อกันด้วย สามวัน ลองหามาชิมนะมันไม่แพง ไม่เกินยี่ห้าสามสิบ ขวดหนึ่งเรากินแค่ประมาณ ไม่เกินสี่ชิ้น อืม อืม
วันนี้โปรโมชั่นมันดีมากๆเลย น้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับจากวัด
แน่ดู เตาจะ เคลอะเคลอะหน่อยนะ เพราะว่าทำขนมแล้วเนยมันไหลร่วง อันที่สาม เอาอันไหนให้กิน ให้ลองดูดิ อืม อร่อย